ครับไม่ทราบว่าเอ่อชื่ออะไรครับ
ฉอ้อนจุ้ยมณีค่ะ
ครับ ตอนนี้เอ่ออยู่ที่ไหนครับบ้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่เมืองเก่าขอนแก่นค่ะ
เมืองเก่าขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
เอ่อไม่ทราบว่า เอ่อคุณแม่ฉอ้อนเนี่ยก่อนที่จะมาใช้นมผง GT&F นะครับไม่ทราบมีปัญหาสุขภาพด้านไหนครับ
เป็นเบาหวานค่ะ ความดัน
ครับ อาการที่เป็นก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นอาการแบบไหนบ้างครับมีอาการยังไงบ้าง
เบาหวานก็มันไม่ยอมลด
ครับ
เบาหวานก็ขึ้นตลอด
ครับน้ำตาลในเลือดสูง
แล้ว น้ำตาลขึ้นสูง
อืมครับ สูงที่สุดที่เคยพบมานี่น้ำตาลสูงเท่าไหร่
บางทีก็สองร้อยทีก็สองร้อยหกสิบ
ความดันหรือว่าไขมันในเลือดเป็นไงบ้างครับสูงไหม
ไขมันในเลือด ก็เหมือนกันแหละสูง
ครับเท่าเท่าไหร่ครับที่ที่ไปตรวจมา
จ้ะ ที่ก็ ก็ร้อยสองร้อยนะ
สองร้อยกว่านะครับครับ
สองร้อยกว่า
ทีนี้วิธีการดูแลร่างกายแต่ก่อนนี่ทำยังไงบ้างครับ
ก็กินยาหมอเนี่ย
ครับครับ
ที่ศูนย์เนี่ย
รู้สึกประทับใจหรือว่าเรายัง
ก็ มันก็ไม่เคยลดหรอก
ครับ
ก็หมอก็เพิ่มยาให้กินเรื่อยๆ
อืมในในส่วนตัวเรามีความกังวลไหมครับที่หมอเพิ่มยาให้เรื่อย
จ้ะ กังวลอยู่ก็พยายามหาพวกสมุนไพรอะไรอะไรช่วย
ๆครับ
จ้ะ
ก็ลองมาหลายอย่างนะครับ
จ้ะลองมาหลายอย่างแล้ว
หลังจากที่ได้ใช้นมผง GT&F เนี่ยก่อนหน้านี้ได้ใช้นานสักเท่าไหร่แล้วครับนมตัวนี้
ก็ใช้ลงปีฝ่าแล้วมั้ง
หลังหลังจากใช้นมผงของเรา GT&F เนี่ยนะครับได้ผลเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีหลายอย่างค่ะไม่เหนื่อยไม่ นอนหลับกินได้
ครับ
แล้วก็เบาหวานก็ลด
อืมครับผมครับ
ก็เหลือเหลือร้อยเก้ามั่งร้อยสามสิบมั่ง
อืมก็ยังต่ำลงมาแล้วแล้วตัวไขมันในเลือดเป็นไงบ้างครับลดลงไหมครับ
ตามลงมา ไขมันในเลือดก็ดีมากๆวันนั้นไปตรวจใหญ่เขาเขาก็บอกว่าดีหมอบอกว่าดี
ดีมากๆนะครับ บอกว่าดีครับครับ ก็ เอ่อคิดว่าตัวนี้เรารสชาติเป็นไงครับนมตัวนี้รสชาติ
แซ่บค่ะอร่อย
<laughs> รสชาติดีครับผมเอ่อแล้วเอ่อเกี่ยวกับสุขภาพโดยรวมด้านอื่นเรื่องการขับถ่ายเรื่องอะไรเป็นยังไงบ้าง
ดีมากๆเลยขับถ่ายเช้าต้องประจำทุกวัน
อืม
ไปบึงไปออกกำลังก็ต้องวิ่งเข้าบ้าน
อืมครับครับ คิดว่าตัวนี้มันช่วยดูแลสุขภาพเราง่ายสำหรับตัวเราไหมครับสำหรับการดูแล
ง่ายค่ะดีมากๆเลย
คิดว่าจะทานต่อไปเรื่อยๆไหมครับ
ทานเรื่อยไปแล้วถ้ามีเงิน
<laughs>
<laughs>
โอเคนะฮะ
จ้ะ